ออกแล้วทำอะไร นี่เอาไปทั้งหัวเลย เด้งได้แองโบ <laughs> นี่ทั้งหัวเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆวันนี้เมนูยำวุ้นเส้นนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> จะไปเก็บไข่ให้อาหารไก่ดู สมควรแล้วที่แฟนยายบอกว่า <laughs> ไม่ให้ซื้อ อยากได้จนต้องซื้อเองผลสุดท้ายเห็นไหม มันหนาวเพื่อนจนต้องเอามาไว้ในบ้าน ตอนนี้มันยกมาไว้ในบ้านได้ แล้วตอนที่เราปลูกล่ะ ปีต่อๆไปนะจะยกมาไว้ในบ้านได้ยังไงอะ ไม่น่าเลยยาย <laughs> เนาะ ถึงหน้าโน้นไปปีต่อๆไปที่เราปลูกแล้วทำไงล่ะ เดี๋ยวยายต้องหาที่ปลูกให้ดีๆก่อนปลูกตรงไหนที่มันมีร่มๆหน่อย ป่ะเพื่อนๆเอ้าลืมเอารถอยู่นู่นมี เอาฟืนด้วยโอ้ไม่ไหวไม่ไหว เอาอากาศเนาะ ยายยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเพื่อนๆบอกยายหน่อย เห็นไหมยายแบบชอบอะไรที่ง่ายๆเร็วๆกินแต่เส้นเส้นเส้นมาหลายวันแล้วข้าวก็ไม่รู้จะกินกับอะไรเนาะไม่ได้เอาวางแผนไว้ล่วงหน้าเลย วันนี้ไม่ได้ไปเอาใบผักมาให้เด้อวันนี้หนาวเดี๋ยววันหลังก่อนนี่นะคะ ดูเพื่อนๆไข่ใบโตๆไข่ใบโตๆนี่นะคะ3 วัน 3 วัน เย็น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  เดี๋ยววันไหนแดดดีๆค่อยออกไปกินข้างนอกกันเนาะ นี่นะคะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว ไปเดี๋ยวยายขอเข้าไปเก็บผักแป๊บหนึ่งก่อน ไปดูสวน <laughs> ไปดูสวน เดี๋ยวมันจะนึกออกเองว่าจะกินอะไร เข้าไปสวนแล้วไปเห็นผักแล้วมันจะนึกออกเอง เนาะ เพื่อนๆนึกออกแล้ว นึกออกแล้วทำอะไร นี่เอาไปทั้งหัวเลย เด้งได้แองโบ <laughs> นี่ทั้งหัวเลย ยำเพื่อนๆยำ เป็นใจ กินก๋วยเตี๋ยวกินยำกินอะไรนี่แหละ ง่ายๆ โอ้ย นี่ ได้แล้ว ไป ผักเอาอันนี้หน่อยนึง ในบ้านมีอยู่มั่งแหละ เอาอันนี้ไปเสริมหน่อยนึง โอ้ย โอ้ยนี่ยายเด็ดหัวเขา เด็ดหัวเขา เขาแตกยอดมา เด็ดหัวดีกว่านี่ อึ๊บ ไป พู นี่ผักยายได้แล้ว นี่ผักยายได้แล้ว ไป นี่นะคะเพื่อนๆดูลวกวุ้นเส้นแล้ว พอกินไหมเนี่ย นี่เอา หนวดกุ้งมาลวกไอ้หนวดหมึกมาลวกไปมามาหดเหลือนิดเดียวเอง เลยไปเอาปูมา นี่ครึ่งตัว <laughs> ดูดิเบลอเลย จริงๆก็ไม่ค่อยอยากใส่หรอกมันกินลำบากเนาะเวลาถ่ายคลิป แต่ว่าหนวดหมึกลวกไปหดเหลือนิดเดียวเอง เนาะ นี่ของที่เราเตรียม อันนี้ก็น้ำพริก ตำไปแล้วยายใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปกับ น้ำเชื่อมลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะบีบมะนาวใส่แล้วก็ใส่น้ำปลา เนาะ บีบมะนาวใส่ลงไป โอ้ยรสจัดๆเลยเนาะ ใส่เส้นลงไป ใส่ไปใส่มาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยววุ้นเส้นมันก็อืดไปอีกเนาะเนี่ย ใส่น้ำให้เยอะๆไป เพื่อนๆเอ้ย มาเด้อ นี่แหละอาหารยายต๊ะจะกินแต่อย่างนี้อย่างนี้แหละ นี่นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ วันนี้เมนูยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่หนวดกุ้ง ใส่หมึก ใส่หมู นะ นี่ ฝากด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยจั๊บน้ำข้นน้ำใสเส้นใหญ่นะคะ ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์มาได้เลยจ้า โอ้ย ดอกไม้ก็สวย <laughs> เนาะ นี่ สนใจทักมาได้นะคะ ไม่ใช่ยำวุ้นเส้นนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่ค้าคนสวยนะคะ ไป กินกันเพื่อนๆ หิวละ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆ มา โอ้ย ดูดิ ตอนทำยายบอกแล้ว ถ้ายำวุ้นเส้นเนี่ยต้องทำใส่น้ำเยอะๆ กว่าจะได้กินมันอืดหมดแล้ว มาเด้อเพื่อนๆ เส้นเขาเหนียวมากเลย ยี่ห้อนี้เส้นเหนียว ที่เมืองนอกนะ แต่ราคาเขาจะแพงหน่อย มาเพื่อน โอ้ยปูเนี่ยนะ ใหญ่มาก ดูหนามากเลย กล้ามเขา แต่ยายซื้อมาทีเดียวยายติดใจเลย หวังว่าไปอีกเจออีกนะ บางทีซื้อมาติดใจไปอีกไม่เจอ เหมือนกุ้งเหมือนกัน กล้ามเขาหนามากเลย ไม่รู้ว่า <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราก็ว่า <laughs> ปูแก่เนาะ แต่นุ่มอันนี้ไม่รู้ว่าใช่แบบว่า เขาจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ยายก็ไม่รู้เนาะ เนื้อ อู้ แดดออกเหมือน ออกนิดๆ เออ นี่ อยากกินโชว์ เนื้อมัน กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะไม่ต้องมีน้ำจงน้ำจิ้มอะ เออ ไอ้ท้า เนื้อหวาน เดี๋ยวค่อยกินเนอะ กินคนเดียวดีกว่า มันกินลำบาก กระเทียมป่า ตากไอ้นั่นไว้ <laughs> หนังหมู ว่าจะทำแคบหมูยังไม่ได้ทำอะ ดูเนื้อเพื่อนๆ โอ้ หวาน อร่อย ไม่ต้องน้ำจิ้มก็อร่อย เอาอย่างนี้เลย มันจะได้ไม่เกะกะเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ เอาอย่างนี้เลย อร่อย เผ็ด ใครมาทำเนาะ เผ็ดนะ ใครเป็นคนทำนะ ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ